Hi ทุกคน วันนี้เรามาเล่น Roblox map Grow Garden กัน เมื่อคืนเราลืมอัดตอนที่อัปเดตมาไว้ให้ทุกคนดูอ่ะ ไม่เป็นไร ตอนอัปเดตหน้า ค่อยเอาให้ดูแล้วกัน เฮ้ ปึ๊บ อุ๊ยอะไรอ่ะ ตัวเท่าบ้านเลยเหรอพี่ มันต้องการพวกบลูเบอร์รี่หรือเปล่า มันต้องการพวกบลูเบอร์รี่แล้วก็ต้องทำ quest ไปทุกคน ถ้างั้นของในตลาดพวกเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะไม่รีเว้ย ก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันจะ อยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิม โอเค โอเค มันต้องมาทำงานงอกงอกงอก นี่ทุกคนนกฮูกย่าง ตอนนั้นจะทำคลิปลงให้ดูอยู่นะ นกฮูกย่างสายรุ้งอ่ะ แต่ว่ามันอยู่ในอันนั้นนะ IG ไปหาดูได้กดใจให้ด้วย ปึ๊บ ไปเลย ถึง100ไหม quest นี้ มีอะไรบ้างหรอ เก็บสตรอเบอรี่ลุยลุยลุย เปิดไข่กัน เอาสัตว์เกิน60ตัวอีกแล้วปะโต ดูก่อน เฮ้ย เราอยากได้นกฮูกกับตัวนี้หรือไม่ก็เอาตัวนี้ก็ได้ มันต้องมาทำงานงอกงอกงอก ไม่ดูไปอย่างเดียว ไม่ดู อ้าว ไม่ดูไปอย่างเดียว โอเค มันต้องมาทำงานงอกงอกงอก มันต้องมาทำงานงอกงอกงอก ปลดล็อกเลเวล 3 จะกระดับทักษะแม่มะชิทากา เขาบอกว่าชิ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ไปดูกันนะ Are you here? เกม เออ ต้นไผ่มาว่ะ เย้ ต้องมาทำงานงอกงอกงอก ไปร้านค้า อีพ่อค้าที่รวยที่สุดใน โกะการ์เด้น มึงมานี่แหละ เออ ที่ไหน กูไม่มีจบ ไปหลังครัวกัน อย่างแรกเราจะเก็บคอนไปทั้งหมด 24 อัน อ่ะ ล้อเล่น เราขอเอาน้องตัวนี้ออกแล้วกัน น้องตัวนี้น้องชื่อว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย BA เออ นี่ ฮึบ วางเข้าไป เดี๋ยวคัดลอกไว้ก่อน เป๊ป เป๊ปมาหน่อย เป๊ปสองอัน แล้วก็ อะไรอีกวะ อะไรอีกวะ ดูตำราแล้วกัน Corn dog ชีส corn pepper แล้วก็อะไรอีกวะ มา มา ใช้อะไรวะ ใช้ อ่ะ จัดไปก่อนแล้วกัน ต้องใส่อะไรอีกวะ งั้นลองเอาอันนี้ไปใส่ดูแล้วกัน เดี๋ยวนะ แล้วก็เอา อ่ะ อันนี้ไปแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น งำงำงำ แอปเปิ้ล ปึ๊บ ไป ไป 6 นาที อันนี้ 4 นาที เอ้ย 5 สิ ใช่แหละ บายบายนะทุกคน